เขาวิทุนเขาครับนะ ปาดพี่ตัวเราเป็นไงครับพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องปาดครับครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับวันนี้ ครับพร้อมทีมงานครับพี่น้อง ครับออกล่าหาเห็ดครับ ลงได้ข่าวว่าเห็ดออกครับจะเป็นยังไงครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวตามไปลุ้นน้ำบ่าวครับครับทีมงานมาที่มันมาพี่น้องมานี่ พี่น้อง ปาดครับ แกงแซ่บด้วยครับเห็ดเห็ดเพิ่งเขาพี่น้อง แกงแซ่บๆครับพี่กับนี่ ครับแม่นเบิดครับเห็ดเพิ่งเขาครับพี่น้องแกงแซ่บๆนี่คือดอกงามๆนี่ครับคุณ ครับดอกงามแห้งพี่น้อง ครับป่ะ ดอกใหญ่พี่น้อง ป๊าดครับ โอ้ยครับเด็ดดอกนี่ ขาเพิ่นต้องเทียบ บ่งก็กินครับพี่น้องหมดปวกมันยังกิน ครับแต่ว่าแกงแซ่บครับเห็ดเผิงเขานี่ ป๊าดครับ งามๆเลยครับพี่น้อง เรียงกันล่องสองครับ เอาไปนะ ครับไปเลย เห็ดผึ้งข้าวสาร ครับพี่น้อง ครับ ดอกนะครับ เห็ดผึ้งโค้มครับ นี่พี่น้อง อากาศเอาแต่เป็นออกดีดีครับ มาเขาวิทุนเขาครับนะ ปาดพี่ตัวเราเป็นไงครับเนาะ นี่ครับ พี่น้องปาดครับ มีแต่งามๆครับครับ เป็นไงพี่น้อง ดอกฟ้ามีแต่ดอกงาม คนละ ดอกนี่ไงครับแข็งแท้เตี่ยครับพี่น้องขาแข็ง นี่ครับนะ เนาะ โอ้ย ครับ งามๆเลย สุดยอดครับแกงเสียบกว่าหมูก็เฮ็ดเพิ่งเขาเลยพี่น้องปาดปาดครับพี่น้อง ครับ นี่เป็นดอกงามครับนะ เห็ดพึ่งขมขมดงครับพี่น้อง ครับโอ้ยขา นี่นะครับเป็นละดอก ครับ ครับล่ะ อ่ะพอเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับงาม แล้วครับมีแต่ดอกโอ้ยครับตานส่วนเอง ครับมื้อเช้า ข้าไปโจก่อยว้าพี่น้องเสียบแห้งครับเฮ็ดผงขมนี่แหละครับขมดงขมยัง ขมยูคาขมดงนี่ครับก่อยเสียบแห้งครับ สุ่มเสียบกันพี่น้อง
เบิร์ดซุ่มนี้ได้ได้ซ้ำนี้แล้วเนี่ย
ตาเดือ พี่น้องต้องบาวไว้
บ่ได้
ครับบ่าวโตพอดีครับจอดถือป้ายพอดีพอดีนี่พี่น้องได้แกงหนึ่งอยู่ ครับโคตรมากันแซวซาคำมวลกรุ๊ปทีม ครับพี่น้อง มาเบิงหาเราเบิงเฮ็ดขมต่อครับ จักสิได้บ่ได้ดอก ครับ กำลังยับยังใหญ่ไป ไปลูก สู่คือบ่สู่ยกสองมือเทแลนั่น
ถ้าหาอยู่แค่ป่ายูคานี่แม่นบ่
คุณอยู่ในห่วยเพิ่นคงยินว่า
พ่อ ถ้าได้เปกมันสิสู
อย่ามาเอื้อนพอเด้ออกซื้อบ่ดีเอื้อนอ้ายเขาก่อน
ถ้าได้เปกมันสิสูอยู่เด้
อืม ครับกำลังยับยังใหญ่ครับพี่น้อง
แต่ แต่รู้บ่ได้หาเห็ดตัวหักแต่ค่าดู
<laughs> ครับสีเบิ่งครับเพียงเบิ่งเฮ็ดเพิ่งขมเฮ็ดอยู่ค่า ครับจักสิได้บ่ได้ดอก
นั่นแล้วพี่กายนี่เอาอยู่นี่
อันไหนครับเฮ็ดพอบ่
เฮ็ดผอ
ใส่บน
มันบ่มี มันบ่เกิดนี่เด้มีแต่อยู่ในกระตานี่ได้มาแต่เถิงพุ่น
หัว โอ้ยได้หลายบ่ครับ
บ่ ว่าจะได้โลครึ่งอยู่
โอ้
เฮ็ดบ่ได้เจ้าของเด้
กินเบิดแล้วบ่ครับ บ่ ครับอยู่พุ่นพี่น้อง อยู่แถวได้ห่วยพี่กายเบาออกมากับไอ้ดิน มาหาอันนั้นมาหามึงเราใหม่ครับ เพิ่นออกลาบสาบอยู่ปีนี้ยักสิซ้ำไหนครับเพิ่นกำลัง
นี่เด้พ่ออีหยัง
ยับยังใหญ่ไปเลาะมึงครับปะตามมึงมึงนำกันว่าสิได้บ่หมองนี่ ครับมาดมีแต่ดอกงามๆขาใหญ่ๆ ครับมาได้ปีนเอาเพิ่นอยู่ทั้งคู่ทั้งนั้น ปาดล่ะอุ้ยงามแห้งครับพี่น้อง งามคือบูหานี่ล่ะ ครับล่ะ นี่ก็มีครับนี่แต่ดอกงามครับพี่น้อง ปาดน้ำกันพ่อน้ำขอด่าขอกลนไปบนละน้ำกันดิ
พี่ได้แล้วหนึ่งดอก
ครับปาดงามแห้ง ครับคุณละ งามเลย ตาเบากับบ่ได้ขึ้นมาครับ ปาด อุ้ย
นี่พ่อโจเดพ่อตัว
นะ ขับละพี่น้องว้ายพี่ยุพี่กับพี่ ไม่ให้ข่อยเอาอยากแค่น้องกลัวที่ได้กินของแสบแต่ละเทียพี่น้องโอ้ย ครับ ข้านครับอ้อมอ่อย
ที่ว่าคีไปลงมีลูกแล้วเหรอครับปัจจุบัน
ครับพุ่นละ ครับ น้องทำงานเลย ครับเสียงป่ากับห้องครับพี่น้อง ครับว่าพอ ปาดพอพอนอนนั่งดิน เอาเลยบ่ครับนะปาดครับ เบิ่งเนี่ยว่าสิลองเบิ่งจักสิใดบ่ได้ครับพวกอ้ายเพิ่น ครับรอไปข้างหน้าไปหาเบิ่งเห็ดครับได้ทำได้เก่าครับพอนอมงามบ่เอาบ่ได้ครับบ่บูดก็บ่หยังนี่ เดี๋ยวหน่อใหม่จักสิได้บ่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งน้ำเบา <laughs> ครับเพราะว่าเตรียมบ่ได้เตรียมมาครับมื้อนี้เพราะว่าไปหาเห็ด ครับพอพอหน่อใหม่ เอาลองเบิ่งกันไปเติมกันครับใครก็เอาไปนอก็นอใหญ่งาม เสียมก็ไม่ได้เอามา คันมันสินอใหญ่หน่อยๆครับพี่น้องพุ่นนะป๊อด ครับเป็นตาที่ตนเจ้าของครับมื้อนี้ มือจังสิเลยมาพอเสยครับ ครับเบิ่งนะเบิ่งน้ำเบา เอาทำเอาได้ครับพี่น้อง ครับเอาเล็กกว่านี้ครับบ่ได้ปาดครับ ครับงามๆนะ เห็ดเปลืองเหลืองครับพี่น้อง ปาดครับแกงเสียบเด้อครับนี่ พี่ครับ เบาบ่ได้ไปน้ำอายเพิ่นนี่ครับเพิ่นไปทั้งบุญ พวกเขาละปาดมากินเป็นหมูบ่าวครับพี่น้องฝนกับพวกฝนครับพี่น้อง เห็ดผึ่งก็ออก นี่ครับ เห็ดผึ่งเหลืองครับแกงเสียบเพื่อกันครับนี่ พี่น้อง ปาดครับ งามเลย ครับละ ปาด เสียงฟ้าก็หึมๆอยู่พี่น้องเห็ดกับพวกเห็ดครับหน่อไม้กับพวกหน่อไม้ละปาดพี่น้อง อุ้ยบ่าวเสียวจังเลยครับครับมีตรงนี้นี่หน่อยๆครับตัดเอาไปนำครับที่ใด อ่าครับ พูดละ ทำงานไหมครับพูด ตัดทำตัดไปครับพี่น้อง มีดก็ บ่แข็งครับ มีดตัวเคยตัดหน่อไม้ก็บ่ได้เพราะนำ ว่าเป็นมีดปาดเห็ด เอา มาหัวแล้วยังได้ครับอ้าวครับพากันไปนำ ป้าพี่น้องที่ได้ครับผม บางใหญ่เลย ครับว้ายครับขั้นในมาแล้วพอเนี่ยได้ก็อยากได้ครับพี่น้อง ครับ <laughs> ครับน้ำกับก้อพอน้ำมาครับย่างตัวครับข้าพอให้เพิ่งอีกแล้วนี่ป่ากับพ่อป่าครับพี่น้องฝนกับสิตกพ่อฝนเฮ็ดกับพ่อพ่อเฮ็ดหน่อไม้ก็ได้น้อยหนึ่งครับใช่ ฝนกับสิตกพ่อฝนครับพี่น้อง เฮ้ยหึมหึมพ่อฝนครับพี่น้อง ครับบ่าวพ่อเรือโบราณมานี่ มาเดินพระเอกจะมาเอาสามตัวน้ำเบานี่ ครับเฮ็ดก็ได้พ่อแกงครับบ่นี่ ว่าได้หลายเติบอยู่ ครับเนี่ยหน่อไม้ครับเสียดายละ ครับบ่เอาก็บ่ได้ ครับพุ่นละเอาติงใส่กันจักหน่อย สิบ่มุนบ่ละฮอนบ้านมุนได้แย่บ่จัง <laughs> มาเอาตัวขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพลอยแม่ครับเอื้อยอายซ้ายยิ่งทุกกูทุกคนครับที่เขาบ่เบิ่งมาแย่งครับบ่าวตัวอีสานบ้านเฮาครับนี่ท่านพระอยากได้ท่านพระอยากได้สามตัวแล้วมาเอานี่พอเรียกโบราณครับเขาเจ้าทีมใบปีไก่นี่
กี่ดินมาแล้วเนี่ย
เบิ่งถูเบิ่งกัน
พ่อหิวน้ำไหมเจอแหล่งน้ำแล้ว
ครับกสิได้กลับแล้วครับหุ่น เฮ็ดอีหยังคือซุ่มแซวกันอยู่หุ่น
เจอแหล่งน้
เขาเจอแหล่งน้ำแล้ว
ว้าย <laughs> แตกแซวๆเอาไม้กาดมากินที่เราพ่อแรงน้ำคือว่าหิวน้ำ
ให้สลาให้ลูก
ำบ่เป็นหยังกินบักหวาแทนก็ได้
ให้ลูกหลานกินก่อน
ครับมวนครับกลับมาพ่อของปลาครับพี่น้อง หมักวา
ของไปไหนพอมันอยู่เดิน
ของเดินเถอะ <laughs> ว่าอย่ามาหาเอื่นพอออกซื้อออกอย่างคนทั้งอายุที่หาที่ผมจะมาเอื่นพอจังได
ที่หน้าปีขึ้นหลังมาเถอะเนาะ
อืมมาขึ้นหลังเลยอยู่ตัวขมออยู่น้ำหนานี่ล่ะ ครับพี่ละ ครับไอ้โจก็ได้ไล่เตือนอยู่ครับพี่น้อง
ในสองดอกครับว่านี่
ครับ ผมก็ได้หาหกดอก
ตาเจ้าคือได้
เฮ้ยว่าบ่ท่านหมู่บ่ท่านหมู่ยามใดได้ยามนั้น หมู่ไปหอดพุ่น
ฝนแม่นบ่
ครับฝนตกแล้วพี่น้องครับสิได้กลับเลยครับ ครับฝนตกเศร้าครับพี่น้องครับครับบ่าวกสิกลับกลับเมื่อบ้านครับพี่น้อง ครับกสิล่วงไปเบิ่งเห็ดเพาะอีก ครับไป พี่น้องครับเตรียมไปลุ้นน้ำเบา ครับนี่หาเห็ดบางหนึ่งหันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าบ่าวสิได้เห็ดเพาะอีกบ่ครับไปตามไปลุ้นกันครับ ตามไปนั่นไปบอกไป ไปดอกไก่ ครับพี่น้องน้ำตรงนี้ครับ ฝนตกไปนั่ง เต็ม ไอ้หน้าเลยครับเต็มเลย ทางของที่กับบ้านครับตรงกลางครับ ครับพี่น้องบาวสิแวะเบิ่งเห็ดก่อนครับนี่ บอลเคยมาเมื่อวานครับกับแม่กับแม่กับหลาน ครับพี่กระทั่งแม่บ้านเบา ครับเบามาแต่บุญ มาแต่ทั้งบ้านในดินครับ ก่อนที่แม่บ้าน ลงไปเบิ่ง ฝนสาลงมาหัน ครับมือนแห้งครับทางนี้ ครับเบาก็ถือคอยขี่ไป ครับ <laughs> โอ้ยครับนี่รถเป็นมาก่อนเลยครับพี่น้อง ผมหาก่อนก็มีนะครับ อ๋อครับบ่หน่อยคนครับ หลากหลายครับพี่น้อง ครับคุณละ ข้างหน้าเบา ครับเบาหามือคือกัน มันให้มันมันครับ ย่างเข้ามากันครับรถจอดละมันไหน เขาเนี่ยเขาโอ้โหไอ้เท่ครับพี่น้อง อ่ะเอาเก็บบรถก็ได้ครับ พัด คันนี้มีละ หาง่ายครับเมื่อวานมากับหลานกับเมียนี่โอ้ยทำเล่นจนตาครับเป็นคนละ ครับละปาด เดี๋ยวใส่ ครับยิบกระทงเราก็ได้ เพราะว่าค่าเฮ็ดครับ ตาเบาค่าเฮ็ด เฮ็ดที่ไปเก็บมาบางหนึ่งครับ ครับ นี่ก็พอที่ครับ ไปลุยต่อ คนสะลงโอ้ยครับหาง่ายง่ายครับ ครับพี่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  พาด มีดอกงามครับพี่น้อง ขั้นฝนบ่สะนี่มันสิเห็นมันครับ ปลาไข่แต่ว่าปลากวางเนี่ยแถวนี้ ครับผม ปาด ครับปลาเต็มกำเลยเดี๋ยวเห็นไกลๆครับพี่ นั่นๆครับเก็บง่ายกว่านี้บ่มีครับ ปาด พี่น้องเอ้ยครับบ่าวก็บ่ได้กินฮอดเขาครับพี่น้อง <laughs> ไปเก็บเห็ดมาแล้วบ่ได้กินเขาครับ ฝนตกมากก็เลยครับยาวต่อเลย อืมครับมันม่วนครับเก็บเห็ดยาม ยามฝนตกครับ เมื่อวานมาบ่เห็นครับแถวนี้ พี่น้อง เขี่ยไปมีแต่เห็ดครับครับนะเต็มกำนะ อืม อืมแม่นเบิด เรื่อยเรื่อยครับขาวปีแสะปลาสะ อี อืม คนปลากวางครับพี่น้องอย่าแต่ไปที่พ่อครับ เอกครับพี่ครับ ที่ดอกงาม ล้นอินเลน นี่ไง ครับพอเลยครับพี่น้อง ดูซึ่งเขาเป็นเวน พี่น้อง นี่เขามีครับ นี่ล่ะเลียหูเลียตาเพิ่น ครับ หมานไข่หมานมานเพิ่นว่า อืม ครับล่ะ นั่นล่ะพูดละสวัสดีครับนะครับพี่น้องบ่าวครับก็ถือว่าได้อยู่ เฮ็ดพอกันดีครับนะ ครับได้หลายเติบอยู่ ครับบ่าวเริ่มหิวเข่าวแล้วสิได้กลับแล้ว <laughs> ครับ บ่าวขอบบุญขอบคุณเด้อครับพี่พ่อแม่ครับเอื้อยอายใจยิ่งสุขูทุกคนครับที่เขามาเบิ่งมาแย่งครับบ่าวตัวอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ฝากไว้แน่กันแล้วกันครับ ให้อีพ่อแม่ครับเบิ่งแย่งครับสองหน่อยสองนี่แน่ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งลำลำเลยสุขูทุกคนครับ พอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ